พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ การระบาดใหม่ของโควิด สิบเก้า ที่เพิ่งเกิดขึ้น จังหวัดสมุทรสาคร ได้ถูกจัดการอย่างเร่งด่วนในทันที พร้อมกับการใช้มาตรการที่เข้มข้น ซึ่งผมขอขอบคุณนะครับทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี การระบาดที่เกิดใหม่นี้เป็นสิ่งย้ำเตือนที่สำคัญว่าโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นภัยร้ายแรงสำหรับประเทศของเรา การที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกแย่ลงขนาดนี้ ย่อมจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีไปยังประเทศไทยด้วยอย่างแน่นอน และเราคงต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือ ผลกระทบอย่างแรกก็คือเศรษฐกิจทั่วโลกจะยิ่งฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดการไว้ ส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ซึ่งจะช้ากว่าที่คาดการตามไปด้วย ผลกระทบอย่างที่สองก็คือ เราจะยังคงต้องระมัดระวังมาตรการการผ่อนคลายให้คนต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยต่อไปอีก ผลกระทบอย่างที่สามก็คือ เมื่อสถานการณ์ทั่วโลกยิ่งแย่ลง ก็ทำให้เรายิ่งต้องตั้งการ์ดให้สูงขึ้น เพิ่มและปรับมาตรการต่างๆ ให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร ปัจจุบันได้มีการกักกันและอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเชิงรุก และทางจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดใกล้เคียงและกรุงเทพมหานคร ได้ออกมาตรการที่เข้มงวดขึ้น ผมอาจจะจำเป็นต้องประกาศมาตรการเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ ในส่วนของขบวนการนำแรงงานเถื่อนเข้าประเทศนั้น จะต้องถูกดำเนินคดี ถูกทำลายให้สิ้นซาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ หรือประชาชนที่เกี่ยวข้อง เพราะการแพร่ระบาดครั้งนี้ ตรวจพบผู้ติดเชื้อจากแรงงานต่างด้าวมากที่สุด